สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Bad Boy ภาคที่ 2 ซึ่งเป็นเรื่องราวของสองสายสืบสุดโหด ที่ครั้งนี้พวกเขาต้องหยุดการนำเข้ายาเสพติดล็อตใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ทำให้ภารกิจครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าภารกิจครั้งที่แล้วมาก ถ้าใครยังไม่ได้ดูภาคที่ 1 เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ และในภาคนี้ภายในอัมสเตอร์ดัม พวกเขาได้ผลิตยาอีล็อตใหญ่ที่สุด และกำลังจะส่งไปที่ไมอามี่มูลค่ามากถึง 150 ล้านดอลลาร์ จากนั้นพวกเขาก็นำมันใส่ในโรงศพและขนไปที่เรือขนสินค้า เมื่อใกล้ถึงชายฝั่งของไมอามี่พวกเขาก็ได้นำโลงศพโยนลงในทะเล ไม่นานทีมต่อมาก็ได้มาดำน้ำเพื่อเอาโลงศพขึ้นมา ส่วนในฝั่งของทัพอากาศ พวกเขาก็ได้รู้ข่าวว่ากำลังจะมีการขนส่งยาอีล็อตใหญ่ที่สุดภายในประวัติศาสตร์ ไม่นานพวกเขาก็ตรวจพบเรือที่เข้ามารับโลงศพ ทัพอากาศรีบส่งข้อมูลให้กองทัพเรือ และกองทัพเรือก็ได้เอาเฮลิคอปเตอร์และกองกำลังออกไปทันที ซึ่งเรือที่เข้ามารับของพวกเขาก็ฉลาดมากๆ พวกเขาได้ใช้ผ้าใบคลุมเข้าไปที่เรือของพวกเขา เป็นผ้าใบระดับพิเศษกันการมองเห็นและกันคลื่นวิทยุทำให้กองทัพเรือและกองทัพอากาศไม่สามารถตรวจจับพวกเขาได้ จากนั้นพวกเขาก็ได้เอาของไปส่งให้กับเรือลำหนึ่ง ซึ่ง codename ว่านิกซี่เซเว่นจากนั้นก็โทรรายงานหัวหน้าของพวกเขาที่มีชื่อว่าแคปปีเจ้าพ่อค้ายารายใหญ่ที่นำเข้าสินค้าในครั้งนี้ และในที่สุดแผนของพวกเขาก็สำเร็จสามารถนำของเข้ามาภายในไมอามี่ได้ ทางรัฐบาลไม่รอช้าเรียกประชุมทีมบราโวและอัลฟา พวกเขาได้ข่าวจากสายสืบฝีมือดี2คน ว่าของที่ลักลอบเข้ามาจากอัมสเตอร์ดัมตอนนี้อยู่ที่นี่ อัลฟาและบราโวไม่รอช้ารีบนำทีมไปล้อมท่าเรือภายในป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ตั้งของลัทธิสุดโต่งลัทธิหนึ่งที่พวกเขาจะเกลียดคนดำและจะฆ่าคนดำเท่านั้น แผนก็คือจะรอจนกว่าตำรวจนอกเครื่องแบบ2คนเข้าไปใจกลางกลุ่มพวกมันและจับพวกมัน จากนั้นก็ให้2คนนั้นติดต่อมาให้ทีมทุกทีมบุก และ2คนนั้นก็คือไมค์และมาคัตพระเอกของพวกเรา ทันทีที่ไมค์และมาคัตถึงลัทธิพวกเขาก็ได้แสดงตัวว่าเป็นตำรวจ ทั้งยังล้อเลียนพวกลัทธิว่านี่ไงเขาเป็นคนดำแหละ พร้อมรีบแจ้งทีมอัลฟาและบราโวให้บุกทันที แต่สัญญาณกลับไม่ดีอัลฟาและบราโวไม่ได้ยินเสียงคำสั่งทำให้พวกเขาต้องเหงาอยู่ท่ามกลางศัตรู กลายเป็นว่ามาคัตพลาดโดนพวกมันจับได้ แถมหนึ่งในลัทธิก็ยังไปหยิบปืนลูกซองมา ไมค์ที่ไม่มีทางเลือกจึงหันไปยิงคนนั้น และจากนั้นก็หันมายิงคนที่จับมาคัตเอาไว้ เมื่อกำลังเสริมได้ยินเสียงปืนเขาก็สั่งบุกทันที เกิดการยิงกันชุลมุนวุ่นวาย ไมค์ที่เห็นว่ามาคัตกำลังจะพลาดท่าเขาจึงได้ยิงไปช่วยมาคัตแต่ในจังหวะนั้นมาคัตก็หันตัวมาพอดีทำให้กระสุนของไม้เฉียดไปที่ตูดของมาคัตและไปโดนเจ้าคนที่กำลังจะจัดการมาคัตหลังจากนั้นกำลังเสริมก็ได้เข้ามาและควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด แต่มาคัตที่โดนยิงตูดเขาก็ไม่สามารถขยับได้เพราะมันเจ็บมาก และเขาก็รู้ด้วยว่าไม้นั่นแหละเป็นคนยิงตูดเขา แต่ไม้ก็ยังปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ใช่ ซานเชสและลูอิสจึงได้เดินเข้ามาแซว แถมความซวยก็คือพวกเขาค้นทั้งหมดแล้วเจอของกลางเพียงแค่2ถุง ไหนว่าเป็นล็อตใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไง นั่นหมายความว่าแหล่งข้อมูลที่ไมค์บอกพวกเขานั้นมันผิด จากนั้นพวกเขาก็ได้นำตัวมาคัตขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อไปส่งที่โรงพยาบาล มาคัตก็เริ่มบ่นออกมาว่าที่เขามาเป็นตำรวจเพื่อมาหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวไม่ได้อยากมาเสี่ยงตายแบบนี้ การที่เขาโดนยิงตูดแบบนี้มันยิ่งทำให้เขาเข้าใกล้ความตายเข้าไปทุกที ช่วงนี้เขาก็มีอาการจิตตกด้วยทำให้เขาต้องเข้าไปพบจิตแพทย์ ไมค์ก็บอกว่าเขาก็ไปพบจิตแพทย์เช่นกัน แต่ไมค์แค่ไม่ได้ไปปรึกษาจิตแพทย์และไปนอนกับเธอแค่นั้น จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่คลับแห่งหนึ่ง คลับแห่งนี้เป็นคลับรายแรกที่ได้รับของมา และเริ่มขายให้กับคนที่มาเที่ยวทันที แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ของเขาก็ได้ดังขึ้น ปลายสายก็คือแคปปี้คนที่ขายของให้กับเขา แคปปี้ได้รู้ข่าวว่าทีมตำรวจได้บุกเข้าไปทำลายลัทธิ ซึ่งลัทธิเป็นลูกน้องของเขา แคปปี้นั้นอยากรู้มากว่าพวกตำรวจนั้นรู้ได้ยังไง แต่เจ้าของบาร์แห่งนี้ก็ต้องวางสายก่อน เพราะตอนนี้หนึ่งในวัยรุ่นที่ได้รับของไป อยู่ๆก็มีอาการช็อกและกำลังจะตาย เขาจึงได้ให้ลูกน้องลากเจ้าหมอนี่ออกไปทิ้งข้างถนน เพราะไม่อยากให้มันมาตายในคลับของเขา ตัดภาพมาที่ด้านของไม้ได้มาส่งมาคัดเข้าโรงพยาบาล และได้โทรไปหาชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไอพิกซึ่งเป็นสายของเขาที่บอกว่ายาล็อตใหญ่จะไปลงตรงนั้น ไม้นั้นโมโหมากและบอกกับไอพิกว่าให้เวลา 24 ชั่วโมงสืบหาที่ต่อไปมาให้ได้ เพราะไอพิกเป็นคนทำให้เขาขายหน้าต่อหน้าทุกคน และหนังก็ตัดภาพมาที่หลายวันต่อมา ตอนนี้แผลของมาคัดนั้นหายแล้ว เขากำลังลอยน้ำเล่นภายในสระน้ำหลังบ้าน น้องสาวของมาคัดที่มีชื่อว่าซิดก็ได้เข้ามาเยี่ยมเขา ซึ่งเธอทำงานเป็นปปสแผนกเอกสาร ที่เธอมาในครั้งนี้เพราะว่าเธอลาพักร้อนงานมา ไม่นานไมค์ก็ได้มาที่บ้านของมาคัดแต่ตอนนี้มาคัดเหมือนจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าไมค์มากๆ แต่ไมค์ที่เห็นซิดก็รีบวิ่งเข้าไปหาซิดทันที แท้ที่จริงแล้วเมื่อเดือนก่อนไมค์ได้ไปทำงานที่นิวยอร์กและทั้งสองคนก็ได้ชอบกันและตกลงคบกัน มาคัดนั้นยังไม่รู้เรื่อง และไมค์ก็ไม่กล้าบอกมาคัดเพราะตอนนี้มาคัดกำลังไม่ชอบเขา แต่ซิดก็พยายามให้ไมค์น่ะบอกมาคัดเลย แต่สุดท้ายไมค์ก็ไม่ได้บอกซิดจึงได้ขอตัวออกไปก่อน ส่วนในฝั่งของมาคัดตอนนี้อารมณ์เขาขึ้นขึ้นลงลงเขาได้เรียกไมค์เข้ามาคุย แต่เขาก็ไม่พอใจซะเอง จึงได้โยนขนมปังให้หมาไปคาบเล่น แต่หมาก็ล่ามโซ่อยู่ มันก็ได้ดึงสระน้ำที่ตั้งอยู่หลังบ้าน จนสระน้ำนั้นล้มลงมา ไมค์จึงได้ยืนหัวเราะมาคัด จากนั้นไอพีก็ได้โทรเข้ามาบอกไมค์ว่าแก๊งที่มีชื่อว่าสโมเดอร์ที่ไมค์จับตาดูอยู่ ตอนนี้พวกมันกำลังจะออกปล้นอีกครั้ง และหนังก็ตัดภาพมาที่อเล็กเซ่พ่อค้าขายแป้งรายใหญ่ภายในเมือง ซึ่งตอนนี้เป็นลูกน้องของคาเปีย เขาได้รับของมาจากคาเปีย และกำลังขายได้เงินเยอะมาก แต่แบงค์พวกนี้มันเป็นแบงค์ย่อย พวกเขาต้องฟอกเงินก่อนที่จะเอาเงินไปใช้ได้ และคนที่เข้ามาฟอกเงินให้กับพวกมันก็คือซิด เธอได้เข้ามาและเอาแบงค์ย่อยของพวกมันฟอกเงินให้เป็นแบงค์ใหญ่และหักค่าเปอร์เซ็นต์ไป พร้อมกับทำหน้าที่จะเอาเงินทั้งหมดของพวกมันไปส่งให้กับลูกพี่ของพวกมันอย่างคาเปีย เมื่อเธอทำธุรกิจตรงนี้เสร็จแล้วเหลือเพียงแค่ส่งของ เธอจึงได้ขับรถออกมา แต่ก็มีแก๊งผิวสีที่เรียกตัวเองว่าสโมเดอร์กำลังดักรอรถขนเงินของซิดนีย์และเมื่อพวกมันเห็นว่ารถออกมาแล้ว พวกมันก็วางแผนที่จะปล้นซิดโดยที่พวกแก๊งสโมเดอร์ไม่รู้เลยว่าไมค์และมาคัดกำลังจับตาดูพวกมันอยู่ ส่วนฝั่งซิดหลังจากที่ขับรถออกมาแล้ว เธอก็ได้ไปเปลี่ยนรถเป็นคันสีดำและแท้ที่จริงแล้วเธอนั้นก็เป็นตำรวจเหมือนกัน เธอได้วางแผนเข้ามาแฝงตัวในพวกมันเพื่อจับรายใหญ่ที่สุดและตอนนี้เธอก็กำลังเอาเงินไปที่นัดหมายเพื่อที่จะไปจับพวกมันแต่เมื่อถึงที่นัดแล้วพวกเขากลับโดนแก๊งสโมเดอร์เข้ามาปล้นซะก่อนเพื่อนของซิดที่เป็นตำรวจโดนฆ่าไปคนหนึ่งและซิดจึงได้เข้ามาขับรถแทนและขับรถหนีพวกมันตำรวจคนอื่นๆในทีมก็รีบเข้ามาช่วยซิดส่วนไมค์และมาคัสที่อยู่ด้านล่างก็ได้เห็นซิดกำลังขับรถหนีพวกมันเขาทั้งสองนั้นงงเป็นอย่างมากว่าซิดมาทำอะไรที่นี่ทั้งคู่จึงได้รีบขับรถตามไปเพื่อเข้าไปช่วยเธออีกแรงหนึ่งในที่สุดพวกเขาก็สามารถจัดการพวกแก๊งสโมเดอร์จนพวกมันหนีไปจนหมดและเข้าช่วยซิดได้สำเร็จจนพวกเขาได้สอบถามกับซิดและได้รู้เรื่องว่าแท้จริงแล้วพวกปปส.ก็ต้องการจับตัวแคปปี้เหมือนกันพวกเขาวางแผนมา5 ปีแล้วซิดก็เป็นทีมปฏิบัติการไม่ได้ทำเอกสารแถมรายละเอียดงานในครั้งนี้ซิดก็ไม่สามารถบอกกับทั้งสองคนได้ได้แต่บอกทั้งสองคนให้รีบกลับไปก่อนจากนั้นไมค์กับมาคัสจึงได้กลับออกมาส่วนซิดเธอก็ได้มาอย่างที่นัดหมายส่งของที่ที่2และส่งของให้กับลูกน้องของคาเปียได้สำเร็จส่วนไมค์และมาคัสก็ได้กลับมาหาหัวหน้าของพวกเขาโฮเวิร์ดแถมยังโดนด่าทันทีว่าให้แค่ไปจับตามองพวกสโมเดอร์แต่ทำไมถึงไปยิงกันกลางเมืองขนาดนั้นทั้งสองก็แก้ตัวตรงจุดนี้ไม่ได้แต่ก็รายงานโฮเวิร์ดไปว่าตอนนี้พวกปปส.ยื่นมือเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วโฮเวิร์ดที่รู้ว่าปปส.ยื่นมือเข้ามายุ่งเกี่ยวกับงานของเขาเขาก็ไม่พอใจมากในด้านของคาเปียตอนนี้เขาได้อยู่ที่ฐานของเขาหนูกับแมลงที่ฐานของเขาก็เยอะซะเหลือเกินเขางุนหงิดพวกมันถึงขนาดเอาปืนไล่ยิงพวกมันเลยจากนั้นลูกน้องได้โทรเข้ามารายงานว่าเงินของพวกเขาเกือบโดนปล้นโดยกลุ่มสโมเดอร์แถมพวกตำรวจก็ยังเข้ามาไล่อีกโชคดีที่ซิดฝีมือดีมากเธอฝีมือดีสมคำล่ำลือจงสามารถส่งเงินให้กับพวกเราได้สำเร็จทำให้ตอนนี้ซิดนั้นได้รับความไว้ใจจากพวกชาวแก๊งเป็นอย่างมากและหนังก็ตัดภาพมาที่ไมค์และมาคัดพวกเขาทั้งสองคนมาหาไอพิกเพื่อมาถามไอพิกว่าพวกแก๊งสโมเดอร์มันอยู่ที่ไหนเมื่อรู้แล้วพวกเขาจึงได้บุกเข้าไปที่นั่นแต่การทำงานของมาคัสกลับไม่เด็ดขาดเหมือนเดิมเขาไม่กล้าฆ่าคนร้ายทำให้การบุกในครั้งนี้ส่วนใหญ่เป็นฝีมือของไมค์ที่จัดการพวกมันลงไปส่วนมาคัสก็ยิงปืนมั่วจนเขาฆ่าไปได้คนหนึ่งและเขาก็รู้สึกผิดมากจนท้ายที่สุดเหลือเพียงแค่คนเดียวแต่เจ้าหมอนี่มันก็ไม่รู้เรื่องราวอะไรมันได้ชี้ไปที่กล้องตัวหนึ่งบอกว่าพวกมันถ่ายทุกอย่างเอาไว้ในนั้นถ้าเปิดดูอาจจะรู้เรื่องทั้งสองคนจึงได้เอากล้องวิดีโอมาที่ร้านขายวิดีโอและขายทีวีเข้าไปที่หลังร้านและให้ร้านนั้นช่วยเปิดให้ดูหน่อยโดยในกล้องพวกมันนั้นถ่ายสถานที่เก็บศพที่หนึ่งเอาไว้มันก็ยิ่งทำให้พวกเขาสงสัยว่าพวกสโมเดอร์ไปแอบดูที่นี่ทำไมและได้เปิดวิดีโออื่นๆดูเรื่อยๆและได้ไปเจอกับวิดีโอที่พวกสโมเดอร์ถ่ายเอาไว้ที่พวกมันกำลังซ้ำกับสาวแถมภาพนี้มันก็ยังฉายไปที่ทีวีนอกร้านทั้งร้านลูกค้าทุกคนที่เข้ามาร้านก็ได้เห็นภาพนี้ทั้งหมดและเจ้าของร้านจึงรีบไปถอดสายเคเบิลออกแต่ทีวีทุกทีวีที่อยู่ภายในร้านจึงได้เข้าไปเชื่อมต่อกับกล้องตัวหนึ่งในร้านแทนซึ่งกล้องตัวนั้นกำลังหันไปที่โซฟาตรงมาคัตและไมค์กำลังนั่งคุยกันอยู่หลังจากที่มาคัตเห็นวิดีโอที่พวกสโมเดอร์ซ้ำสาวเขาก็ได้จิตตกเป็นอย่างมากพร้อมกับสารภาพว่าในวันที่ไมค์ลอกลเขาทำให้ช้างน้อยของเขานั้นไม่แข็งอีกต่อไป ประเด็นคือบทสนทนานี้ทั้งร้านได้ยินแต่พวกเขานั้นไม่รู้ตัวเลยจากนั้นพวกเขาก็ได้กลับมาที่สอนอมาหาแฮกเกอร์อดีตคนคุกที่ในภาคแรกพวกเขานั้นเอาออกมาแฮกข้อมูลให้ตอนนี้พวกเขาบรรจุให้เจ้าหมอนี่เป็นพนักงานเต็มตัวข้อมูลที่อยากรู้ก็คือสถานที่เก็บศพนั้นเป็นของใครและเขาก็ได้ข้อมูลมาอย่างไวเป็นของหญิงคนหนึ่งแต่คนที่น่าสงสัยคือลูกชายของเธอลูกชายของเธอก็คือคาเปียชายคนนี้โดนคดีมาหลายคดีแต่ก็รอดทุกคดีไมค์จึงได้สงสัยและสั่งให้ดักฟังโทรศัพท์ที่บ้านของคาเปียจนได้มีลูกน้องของคาเปียที่มีชื่อว่าโรเบโตใช้โทรศัพท์โทรหาบริษัทกำจัดแมลงว่าให้เขาไปช่วยกำจัดแมลงที่บ้านให้หน่อยไมค์จึงได้คิดแผนออกว่าจะสวมรอยเป็นบริษัทกำจัดแมลงและเข้าไปติดกล้องวงจรปิดที่บ้านมาคัดที่ได้ยินดังนั้นเขาก็ไม่เห็นด้วยเพราะเขาบอกว่ามันผิดกฎหมายแต่สุดท้ายเขาก็ต้องร่วมมือกับไมค์อยู่ดีทั้งสองคนไปที่บ้านของคาเปียและมาเจอกับโรเบโตซึ่งโรเบโตก็บอกว่าที่อยากให้มากำจัดก็คือหนูมาคัดที่ได้ยินเขาอยากกลับบ้านทันทีเขากลัวหนูแต่แน่นอนว่าไมค์นั้นไม่ยอมให้กลับโรเบโตพาทั้งสองคนเข้ามาภายในห้องใต้หลังคาเป็นคนละห้องกับห้องเก็บเงินเพื่อให้มาฆ่าหนูให้หน่อยไมค์จึงบอกกับโรเบโตว่าหนูน่ะมันเยอะมากๆเขาต้องตามหาให้ทั่วว่าที่ที่หนูอยู่นั้นมีอยู่ที่ไหนบ้างเพื่อที่จะได้วางยากำจัดผู้มันให้สิ้นซากและโรเบโตก็ยอมตกลงและไมค์จึงให้มาคัสอยู่ห้องใต้หลังคาคนเดียวและติดตั้งเครื่องดักฟังที่นี่ส่วนไมค์ก็เดินสำรวจบ้านและถอดกล้องวงจรปิดตัวหนึ่งเพื่อให้เขาเดินสะดวกขึ้นไมค์ได้ไปเจอเครื่องย่อยกระดาษและได้ไปหยิบเศษกระดาษในเครื่องย่อยกลับไปตรวจสอบด้วยแต่ไมค์ก็ได้รับสายจากมาคัสด้วยเสียงที่ตื่นกลัวไมค์นั้นคิดว่าเราอาจจะโดนจับได้แล้วเพราะมาคัสนั้นตกใจมากแต่ที่จริงมาคัสตกใจว่าหนูกำลังมีอะไรกันอยู่แค่นั้นตัดภาพมาที่ลูกน้องของคาเปียคนที่อยู่หน้ากล้องวงจรปิดติดต่อเข้ามาหาโรเบโตว่ามีกล้องตัวหนึ่งมันดับไปให้เข้าไปดูหน่อยเมื่อโรเบโตไปดูก็ได้เห็นว่าสายนั้นถูกถอดออกเขาจึงชักปืนขึ้นมาและออกตามหาไมค์ทันทีส่วนในฝั่งของคาเปียตอนนี้เขาได้ติดต่อแก๊งรัสเซียแก๊งหนึ่งซึ่งเป็นแก๊งขายยารายใหญ่เช่นกันหัวหน้าของแก๊งที่มีชื่อว่าอเล็กก็ได้เข้ามาพบกับคาเปียแต่คาเปียกลับสั่งให้ลูกน้องฆ่าหันศพลูกน้องของอเล็กและขู่อเล็กว่าให้อเล็กยอมยกธุรกิจทุกอย่างให้กับเขาไม่อย่างนั้นเขาจะตามไปฆ่าครอบครัวของอเล็กทำให้อเล็กยอมตกลงและบอกกับคาเปียว่าเรื่องนี้นายต้องเสียใจกลับมาที่ในฝั่งของไมค์เขาได้ออกสำรวจบ้านไปเรื่อยๆจนได้เข้าไปภายในห้องครัวและมีคราบเลือดอยู่เต็มไปหมดไม่นานโรเบโตก็ได้เดินเข้ามาถึงตัวไมค์และไมค์จึงได้เอาถังที่อยู่ในมือฟาดเข้าไปที่หัวของโรเบโตพร้อมติดต่อไปหามาคัสให้รีบหนีออกไปจากบ้านหลังนี้โดยด่วนมาคัสก็ได้รีบหนีอย่างสุดชีวิตหนีไปบ่นไปจนในที่สุดทั้งสองคนก็หนีออกมาได้โรเบโตได้ไปรายงานเรื่องนี้กับคาเปียซึ่งคาเปียก็ไม่ไว้ใจโรเบโตสังหารโรเบโตลงและบอกให้ลูกน้องคนอื่นตามสืบประวัติของเจ้าสองคนที่เข้ามาบ้านของเขาส่วนในฝั่งของพวกพระเอกก็กลับมาหาแฮกเกอร์คนเดิมเอาเศษกระดาษที่เขาเอามาจากบ้านให้กับแฮกเกอร์ตรวจสอบเพื่อจะเจออะไรบ้างเมื่อเอากระดาษมาต่อกันก็ได้เจอกับข้อมูลที่เชื่อมโยงไปถึงเรือลำหนึ่งที่มีชื่อว่า Dixie Seven โดยเจ้าของเรือคือหนึ่งในลัทธิประหลาดที่พวกเขาจับมาตอนต้นเรื่องแต่ก่อนที่จะไปสืบเรื่องเรือพวกเขากลับได้ยินเสียงสายโทรศัพท์ดังขึ้นของบ้านคาเปีย คาเปียได้โทรนัดซิดเข้าไปพบเป็นการส่วนตัว มาคัตที่ได้ยินก็จำได้ว่านี่คือเสียงน้องสาวเขาและจะออกไปพบเธอ ส่วนในด้านของซิดก็มาตามนัดที่คาเปียนัดเอาไว้ ทันทีที่คาเปียเห็นเธอเขาก็ได้หลงเสน่ห์เธอทันที ซิดก็ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดไป เธอได้หว่านเสน่ห์จนคาเปียหลงเธอและชวนเธอเข้ามาทำงานด้วย เมื่อเสร็จธุระจากฝั่งของคาเปีย เธอก็ได้เข้ามาพบกับมาคัตและไมค์ที่เข้ามาเจอเธออีกรอบ มาคัตและไมค์พยายามเตือนซิดให้ออกห่างจากคาเปียซะ และปล่อยให้ตำรวจไมอามี่อย่างพวกเขาจัดการ แต่เธอก็ได้เย้ยกลับไปว่าตำรวจไมอามี่เคยพยายามจัดการคาเปียมาแล้วหลายรอบแต่ก็พลาด เพราะฉะนั้นครั้งนี้ปล่อยให้ปปส.ทำเถอะ เธอได้แฝงตัวเข้าไปทำงานกับพวกมันแล้วอีกไม่เกิน 2-3 เดือน เธอคงจับมันได้ แต่ไมค์และมาคัตก็ได้ยิ้มพร้อมกับตอบกลับเธอไปว่า แต่พวกเราน่ะได้ข้อมูลที่เด็ดมามาก อีกไม่กี่วันก็จับมันได้แล้ว ไมค์จึงได้บอกกับซิดว่าถ้าเป็นแบบนี้เรามาร่วมมือกันเถอะ และซิดก็ยอมตกลง เมื่อเสร็จธุระกับซิดแล้วทั้งสองคนก็ได้เข้ามาที่คุกมาเจอกับเจ้าของเรือ ซึ่งเป็นลัทธิประหลาด ระหว่างที่รอเบิกตัวอยู่นั้น มาคัตก็ได้พูดกับไมค์ว่าเขานั้นห่วงน้องสาวของเขามาก เพราะน้องสาวมักชอบเลือกผู้ชายแบบผิดๆ ไมค์ที่ได้ฟังถึงกับเลิ่กลั่กพร้อมกับตอบกลับไปว่าทำไมนายไม่ลองให้โอกาสผู้ชายพวกนั้นดูล่ะ แต่มาคัตโอกาสเดียวที่เขาจะให้พวกมันก็คือการที่เขาจะฆ่าพวกผู้ชายพวกนั้นด้วยมือของเขาเอง ไมค์ก็ถึงกับอึ้งในคำตอบ จากนั้นพวกเขาก็เบิกตัวนักโทษมาได้ จากการสอบถามและข่มขู่ก็ได้รู้ที่อยู่ของเรือดิกซี่เซเว่นว่าจะไปที่ไหน พร้อมกับเอาเจ้าหมอนี่ออกจากคุกและพามันไปด้วย ไมค์มาคัตและซิดจึงได้ไปดักรอที่นั่น ในระหว่างที่กำลังนั่งคุยกันอยู่ ซิดก็ได้บอกความจริงกับพี่ชายว่าแท้ที่จริงแล้วเธอกับไมค์นั้นกำลังคบกันอยู่ มาคัตที่ได้ยินก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่ก่อนที่จะได้เคลียร์ปัญหากัน เรือดิกซี่เซเว่นก็ได้มาถึงที่นี่ก่อน พวกเขาได้เห็นพวกมันกำลังขนโลงศพขึ้นบนเรือ ทั้งสามไม่รอช้ารีบสะกดรอยตามไป และก็ได้เห็นพวกมันกำลังขนโลงศพลงไปและขึ้นรถอีกคันไมค์ที่เห็นก็ได้รู้ได้ว่ารถคันนี้อาจจะกำลังไปสถานที่เก็บศพของคาเปีย พวกเขาไม่รอช้าจะขับตามรถคันนี้ไป แต่ซิดไม่ได้ไปด้วยเพราะกลัวความแตกว่าเป็นพวกเดียวกัน ไมค์ได้ขับเข้าไปขนาบข้างกับรถของพวกมัน โดยเขามั่นใจมากว่าพวกมันไม่มีทางจำพวกเราได้ และไม่อยากให้พวกมันคลาดสายตา แต่ไมค์นั้นไม่รู้เลยว่าพวกมันจำไม่ได้ พวกมันโทรไปหาคาเปีย และคาเปียจึงได้บอกว่ารอพวกมันไปที่ตึกตึกหนึ่งจะเตรียมลูกน้องไว้ที่นั่น และให้ฆ่าพวกมันซะไมค์และมาคัตโดนล่อไปจริงๆ ระหว่างทางพวกมันก็ได้เปิดฉากยิงไมค์ซึ่งพวกเขาก็ได้ยิงตอบโต้ไปจนศพที่อยู่บนรถนั้นกระเด็นออกมา จนเมื่อถึงที่นัดหมายก็ได้มีคนเข้ามาถล่มทั้งสองคน ไมค์และมาคัตเกือบเอาตัวไม่รอด มาคัตก็ได้บ่นไมค์ยกใหญ่ทำงานกับไมค์ที่ไรเกือบตายทุกที แต่ไม่นานตำรวจและกำลังเสริมก็ได้มาถึงที่นี่ทำให้พวกลูกน้องของคาเปียนั้นวิ่งหนีไป ไมค์ไม่ยอมให้พวกมันหนีจึงได้วิ่งตามพวกมันไป และเห็นว่าหัวหน้าของพวกมันกำลังไปขึ้นรถไฟเพื่อหนี ไมค์ได้ตามไปทันที ทั้งสองคนต่อสู้กัน ไมค์เกือบพลาดท่าแต่โชคดีที่เขาสามารถทำให้เจ้าหมอนี่ตกรถไฟจนโดนรถไฟทับจนเสียชีวิต เมื่อสถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลาย มาคัตก็ได้เข้ามาหาไมค์และด่าไมค์ไปว่าเพิ่งทำเบาะแสเดียวของพวกเราตายไป ครั้งนี้พวกเขาจับไม่ได้สักคน หัวหน้าของพวกเขาทั้งสองคนโฮเวิร์ดก็ได้มาถึงที่นี่ และมาบ่นทั้งสองคนถึงความระห่ำของพวกเขาไล่ยิงกันทั่วทั้งเมือง แถมยังมีศพใครก็ไม่รู้ตกอยู่ตรงนี้อีก ไมค์ได้บอกกับโฮเวิร์ดว่าสถานที่เก็บศพของคาเปียมันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับคดียาครั้งนี้แน่ เพราะฉะนั้นเขาต้องการหมายค้นเพื่อไปค้น แต่เมื่อโฮเวิร์ดได้ยินชื่อของคาเปีย เขาแพ้คดีให้คาเปียมาหลายคดีแล้ว เขาไม่อยากยุ่งกับคาเปียอีก และจากความระห่ำของทั้งสองคน เขาก็ไม่อยากทนอีกต่อไป มาคัตก็เช่นกัน เขานั้นเสี่ยงตายกับไม้มาหลายรอบแล้ว และครั้งนี้เขาก็บอกว่า หลังจากคดียาครั้งนี้จบเขาจะลาขาด เขาได้เขียนใบลาออกและเซ็นเอาไว้แล้วเหลือแค่ยื่น จากนั้นพวกเขาก็ได้แยกย้ายกันไป มาคัตกลับมาที่บ้าน และก็ได้เห็นว่าลูกสาวของเขากำลังแต่งตัวเพื่อไปเดทกับหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเลจจีและหนุ่มคนนั้นก็กำลังจะมารับเธอ เธอจึงได้ขอร้องพ่อของเธอว่าอย่าทำให้เธออายจะได้ไหม แต่ก่อนที่เลจจี้จะมาไมค์ก็ได้เข้ามาก่อน เพราะไมค์ติดใจคำที่มาคัตพูดว่าจะลาออก เพราะทั้งสองคนร่วมงานกันมานานตกลงว่าจะเป็นคู่หูกันตลอดไป ไมค์จึงได้ซึมๆนิดหน่อยกับคำตอบของมาคัตแต่มาคัตเขาก็หนักแน่นว่าเขานั้นจะทำจริง แต่เขาจะไม่ได้ออกจากตำรวจแค่ย้ายไปที่ใหม่แค่นั้นทำงานที่มันไม่เสี่ยงตาย ไม่นานเสียงกริ่งหน้าบ้านก็ได้ดังขึ้น เจ้าหนุ่มเรจี้เข้ามารับลูกสาวของเขาแล้ว มาคัตเปิดประตูออกไปโดยความที่ไม่เป็นมิตร ไม่พอไมค์ยังได้เข้ามาอีก โดยไมค์นั้นแกล้งถือปืนและทำเป็นคนหัวร้อน ทั้งสองคนแกล้งทะเลาะกันที่หน้าประตูต่อหน้าเรจี้ ซึ่งไมค์ก็ทำท่าทีว่าจะยิงเรจี้แต่มาคัตนั้นห้ามเอาไว้ก่อน สุดท้ายก่อนที่มาคัตจะให้ลูกสาวไปกับเรจี้ก็ได้เตือนเรจี้ว่าจะไม่มีการซ้ำลูกสาวของเขาเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นเขาจะให้ไมค์ฝังกระสุนเข้าไปในหัวของเรจี้พร้อมกับส่งทั้งสองคนไปเดทกัน ส่วนไมค์และมาคัตก็ต้องการจะเข้าไปในสถานที่เก็บศพของคาเปีย ทั้งยังชวนเพื่อนตำรวจอย่างซานเชสและลูอิสมาด้วย โดยให้ซานเชสและลูอิสรออยู่ข้างนอก ส่วนพวกเขาทั้งสองคนก็ทำท่าทีเป็นคนเก็บศพ และแอบแฝงตัวเข้าไปภายในโรงเก็บศพ เมื่อพวกเขาเข้ามาได้แล้ว ไมค์ก็เริ่มทำการควักท้องของศพดู และมันก็เป็นอย่างที่ไมค์คิดจริงๆ ข้างในมีทั้งยาและมีทั้งเงิน ในฝั่งของมาคัตที่เขานั้นไม่ชอบศพอยู่แล้ว เขาจึงเลือกที่จะไปค้นโรงศพแทน และเขาก็เจอเงินเป็นจำนวนมาก แต่มาคัตที่เห็นศพมากมายขนาดนี้ เขาก็เริ่มจะผะอืดผะอม และอยากจะหาน้ำกิน พอดีที่เขาเจอแก้วน้ำว่างอยู่และก็มีน้ำ เขาจึงกำลังจะดื่มน้ำ แต่ไมค์ก็ได้โยนถุงยามาให้กับมาคัตซึ่งมาคัตก็ได้รับแต่ถุงมันดันแตกมียา2เม็ดหล่นเข้าไปในแก้วที่มาคัตกำลังจะกินน้ำ และมาคัตก็กระดกเข้าไปอย่างเต็มที่กินเข้าไปเลย2เม็ด ในตอนนั้นเองก็ได้มีคนเข้ามาในห้องนี้ ทั้งสองคนรีบหาที่หลบ แต่มาคัตที่โลกเขาก็ไม่รู้จะหลบที่ไหน จึงได้ปีนเข้าไปบนเตียงที่กำลังมีศพอยู่ และเอาผ้าคลุมตัวเองเอาไว้พร้อมกับศพ ส่วนไมค์ก็แอบอยู่ที่หลังประตู แต่ความซวยก็ได้เกิดขึ้น คนที่เข้ามาดันไปเข็นศพที่มีมาคัตนอนอยู่ด้านบน ไมค์ที่เห็นดังนั้นจึงได้รีบบอกให้เพื่อนทั้งสองคนที่รออยู่ด้านนอก ขับรถชนทางเข้าเพื่อให้เบี่ยงเบนความสนใจ เพื่อนจึงได้ทำตามเปิดโอกาสให้ไมค์และมาคัตสามารถหนีออกมาได้ แต่ไมค์ก็ได้สังเกตเห็นอาการของมาคัตเหมือนคนติดยามาก จึงได้ลองเอาไฟฉายส่องเข้าไปที่ตาของมาคัตและก็ได้ชัดเลย มาคัตกำลังเมายาอี เมื่อหนีออกมาแล้วทั้งสองคนก็รีบมาที่บ้านของโฮเวิร์ดเอาหลักฐานทุกอย่างที่พวกเขาได้มามาให้กับโฮเวิร์ดดู ไมค์ที่กำลังนั่งคุยกับโฮเวิร์ดก็ได้เห็นว่ามาคัสเริ่มมีอาการแล้วทั้งลูบไล้ลูบปั้นและทำอะไรบ้าๆไมค์พยายามดึงดูดความสนใจของโฮเวิร์ดเพื่อไม่ให้โฮเวิร์ดเห็นแต่สุดท้ายโฮเวิร์ดก็ได้เห็นมาคัสที่กำลังยกน้ำแจกันดื่มอยู่พร้อมกับอาการแปลกๆจึงได้ถามไมค์ไปว่ามาคัสไปโดนตัวไหนมาไมค์จึงจำใจต้องบอกความจริงโฮเวิร์ดจึงได้พาไมค์ไปอาบน้ำแต่เมื่อไมค์อาบน้ำเขากลับพบว่าน้องช้างของเขานั้นกำลังผงาดเขานั้นดีใจมากและบอกให้ทั้งสองคนรีบไปส่งเขาที่บ้านเร็วทำเอาโฮเวิร์ดนั้นปวดหัวกับสถานการณ์ตอนนี้มากและเขาก็ได้เรียกรวมพลเพื่อประชุมทีมและกำลังจะบุกคาเปียส่วนในฝั่งของซิดและปปส.พวกเขาก็ได้ส่งซิดเข้าไปแฝงตัวกับคาเปียพร้อมติดเครื่องดักฟังเพื่อหาหลักฐานจัดการกับคาเปียส่วนสอนอไมอามี่พวกเขาก็ได้รวมพลเช่นกันโดยพวกเขาแบ่งทีมเป็นอัลฟาเดลต้าและบราโวทีมอัลฟาแม็กและไมค์อยู่ทีมนี้พวกเขาจะบุกไปที่โรงเก็บศพส่วนเดลต้าให้บุกไปที่บ้านของคาเปียและบราโวให้บุกไปที่ท่าเรือของดิกซี่เซเว่นทีมอัลฟารีบบุกไปที่โรงเก็บศพทันทีแต่เมื่อไปถึงหลักฐานทุกอย่างก็โดนคาเปียและลูกน้องเก็บเกลี้ยงไปแล้วพวกเขาไม่ได้อะไรเลยจึงวางแผนจะไปเสริมกำลังกับทีมบราโวที่กำลังอยู่ที่ท่าเรือส่วนทีมเดลต้าที่บุกไปที่บ้านของคาเปียพวกเขาก็ได้เห็นรถของปปส.ที่กำลังติดเครื่องดักฟังที่ตัวซิดทีมเดลต้ารีบบอกให้ปปส.รีบถอยเร็วเพราะทีมเดลต้ากำลังจะบุกแต่ปปส.ก็แจ้งมาว่าพวกเขาติดต่อซิดไม่ได้นั่นเพราะว่าตอนนี้ลูกน้องของคาเปียนั้นเอาหลักฐานทุกอย่างเกี่ยวกับไมค์และแม็กมาให้กับคาเปียดูแถมยังมีภาพที่ซิดอยู่กับแม็กและไมค์ทำให้ซิดถูกจับตัวได้แล้วทีมเดลต้าที่ได้ยินดังนั้นพวกเขาจึงรีบบุกทันทีแต่พวกเขากลับเจอชายคนหนึ่งนั่นก็คืออเล็กมาเฟียรัสเซียที่โดนคาเปียยึดธุรกิจไปเขานั้นแค้นคาเปียและจะมาจัดการคาเปียด้วยตัวของเขาเองแต่เขากลับเจอทีมเดลต้าและโดนทีมเดลต้าสอยจนร่วงไปก่อนแต่จากสถานการณ์นี้มันก็ทำให้คาเปียและลูกน้องสามารถหนีการตามล่าของพวกเดลต้าได้ส่วนในฝั่งของบราโวตอนนี้พวกเขาสามารถจับเรือดิกซี่เซเว่นได้โดยอัลฟาเข้ามาเสริมกำลังพวกเขาจึงสามารถจับพวกมันทั้งหมดได้พร้อมกับของกลางเป็นยาและเงินที่มีจำนวนมหาศาลมากโฮเวิร์ดที่รู้ว่าแผนของเขาสำเร็จเขาก็ได้ยิ้มหน้าบานเลยทีเดียวไมค์และแม็กที่เห็นว่าหัวหน้ามีความสุขก็ได้ล้อโฮเวิร์ดยกใหญ่แต่ไม่นานทีมเดลต้าก็ได้ติดต่อเข้ามารายงานว่าคาเปียสามารถหนีไปได้ตอนนี้คาเปียนั้นนั่งเครื่องบินส่วนตัวเพื่อข้ามไปยังคิวบาพร้อมยังติดต่อเข้ามาหามาคัตมันได้บอกกับมาคัตว่ามันจับตัวซิดมาด้วยและจะยอมส่งตัวซิดคืนหากเอาของทุกอย่างของมันคืนมาแต่ปัญหาก็คือคิวบาไม่ลงรอยกับอเมริกาและอเมริกาก็ไม่เจรจากับพวกคิวบาเช่นกันทำให้อำนาจของพวกเขาไม่สามารถเข้าถึงคิวบาได้ตอนนี้ทางตำรวจไมอามี่ปปส. FBI และ CIA เข้าร่วมประชุมกันทันทีมันกลายเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะเอาตัวซิดกลับมาแต่พวกเขาให้สัญญากับมาคัตว่าจะพาตัวซิดกลับมาให้ได้ด้วยวิธีสันติแต่มาคัตก็รู้ดีถ้าวิธีสันติมันต้องใช้เวลานานถึงตอนนั้นซิดอาจจะไม่รอดแล้วก็ได้ไมค์จึงได้เดินเข้ามาปลอบมาคัตว่าพวกเรานั้นจะลงมือกันเองซึ่งทั้งสองคนตั้งใจจะทำงานนี้เพียงแค่2คนแต่แล้วเหล่าตำรวจคนอื่นๆที่รู้จักกันก็ได้เดินเข้ามาหาซานเชสได้บอกเขามีพี่ชายอยู่ที่คิวบา ซึ่งทางการคิวบาก็ต้องการจะจัดการกับคาเปียอยู่แล้ว เราจึงโชคดีในเรื่องนี้และจะได้กำลังเสริมจากทางคิวบา ส่วนหัวหน้าโฮเวิร์ดเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ เขาช่วยลูกน้องอย่างเต็มที่ เขาแอบตาม CIA ที่เป็นเพื่อนของเขามาช่วยด้วยทำให้ปฏิบัติการลับในครั้งนี้ถูกจัดตั้งขึ้น พวกเขาจะบุกไปช่วยซิดและภารกิจในครั้งนี้ก็กลายเป็นภารกิจลับสุดยอด และจากที่มาของแหล่งข่าวของคิวบา พวกเขาก็สามารถสืบหาคฤหาสน์ของคาเปียได้อย่างง่ายดาย พวกเขาได้ตั้งศูนย์บัญชาการใกล้ๆกับคฤหาสน์ของคาเปีย โดยตำรวจของคิวบาก็ได้เข้ามารายงานสถานการณ์ว่าคาเปียมันอันตรายมากภายในคิวบาและมีอิทธิพลเป็นอย่างมาก ถึงขนาดมีกองทัพที่คอยปกป้องมัน ซึ่งภายในคฤหาสน์นั้นก็ติดสัญญาณเตือนภัย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกองทัพนั้นจะมาทันที และด้านล่างของคฤหาสน์ก็ยังมีอุโมงค์ฉุกเฉินที่สามารถพามันหนีเมื่อเกิดเหตุได้ แถมรอบๆคฤหาสน์ก็ยังมีกองกำลังที่มันวางเอาไว้อีก แต่ก็โชคดีที่ทางคิวบาวางแผนจัดการกับคาเปียมานานแล้ว พวกเขาสั่งให้คนขุดอุโมงค์เข้าไปด้านล่างบ้านของคาเปีย อุโมงค์แรกจะโผล่เข้าไปที่สนามหญ้าของคาเปียอย่างพอดิบพอดี ส่วนอีกอุโมงค์หนึ่งก็ทะลุเข้าไปที่อุโมงค์หนีภัยของคาเปีย พวกเขาขุดไว้เรียบร้อยแล้ว ทั้งยังได้รับรายงานมาอีกด้วยว่า พวกคาเปียกำลังจะขนส่งโลงศพเข้าไปในบ้านของมัน พวกเขาจึงได้วางแผนป่วนรถขนโลงศพคันนั้น และพวกเขาก็ได้วางแผนการบุกโดยขั้นแรกพวกเขาได้ส่งแมวและกิ้งก่าเข้าไปภายในสนามหญ้าของคฤหาสน์คาเปียทำให้สัญญาณตรวจจับของบ้านนั้นดังขึ้น จากนั้นพวกเขาก็แบ่งทีมเป็น2ทีม standby ไว้ที่ปลายอุโมงค์ทั้งสอง ส่วนในด้านมาคัดและไมค์ก็ได้ส่งคนเข้าไปป่วนรถขนโลงศพที่กำลังจะมาที่บ้านของคาเปีย ซึ่งพวกเขาได้เตรียมรถอีกหนึ่งคันที่เหมือนกันเป๊ะๆเอาไว้ โดยในรถคันนี้ก็ขนโลงศพเช่นกัน แต่คนที่อยู่ในโรงก็คือไมค์และมาคัด ส่วนด้านในคฤหาสน์ที่พวกเขาโดนแมวและกิ้งก่าป่วนสัญญาณเตือนจนดังรัวๆ พวกเขาจึงคิดว่ามันพังและสั่งให้ปิดระบบทันที เข้าทางทีมปฏิบัติการตอนนี้ระบบการตรวจจับนั้นปิดแล้ว และรถที่ขนโลงศพไมค์และมาคัดก็ได้เข้ามา จากนั้นทีมก็ได้บังคับรถวิทยุติดระเบิดเข้าไปภายในบ้าน และเข้าไปหากองทัพที่กำลังเล่นบอลกันอยู่ เมื่อกองทัพทหารได้เห็นว่ามีรถคันนี้วิ่งเข้ามา ทุกคนก็ได้มุงดู พวกเขากดระเบิดทันที เป็นสัญญาณบอกให้ทุกทีมนั้นบุก ทีมอุโมงค์สนามหญ้าพวกเขาบุกขึ้นมายิง RPG ถล่มบ้านของคาเปีย มาคัดและไมค์ก็ออกมาจากโลงศพเพื่อถล่มลูกน้องของคาเปีย ส่วนทีมที่เชื่อมกับอุโมงค์ของคาเปียก็ได้ขึ้นมาอุโมงค์กลางบ้าน และจับตัวครอบครัวของคาเปียเอาไว้และจัดการลูกน้องของคาเปียคนอื่นๆ เมื่อจับตัวทุกคนได้แล้วพวกเขาก็พยายามที่จะถอนกำลัง แต่คาเปียมันสามารถหนีออกไปได้ก่อน ไม่นานทหารของกองทัพก็ได้ส่งกำลังเสริมเข้ามาช่วยคาเปีย เกิดการยิงกันยกใหญ่ทีมที่อยู่กลางบ้านจึงได้รีบมุดอุโมงค์กลับมา และทำการจุดระเบิดก่อนที่จะออกมา บ้านของคาเปียโดนระเบิดจนย่อยยับ ทุกทีมรีบถอนกำลัง ไมและมาคัตก็สามารถช่วยซิดออกมาได้ โดยการขโมยรถของคาเปียและขับหนีออกมา ส่วนคาเปียและลูกน้องอีกกลุ่มหนึ่งที่หนีออกมาได้ก่อน เขาก็ได้โมโหเป็นอย่างมากที่บ้านของเขาโดนถล่มขนาดนี้ เมื่อคาเปียเห็นว่าพวกไมมาคัตและซิดกำลังหนีไป มันจึงได้สั่งให้ลูกน้องไล่ล่าทั้ง 3 คน ไมค์จึงได้คิดขึ้นได้ว่าตรงจุดนี้มันใกล้ๆกับชายแดนของเขตแดนอเมริกา ไมค์จึงต้องขับรถเพื่อข้ามเขตแดนนี้ให้ได้ และเขาจะสามารถรอดไปได้ แต่เมื่อตอนใกล้ถึงเขตแดนพวกมันกลับสามารถตามทันรถของไมค์และเมื่อพวกไมค์ลงมาจากรถ ไมค์กลับโดนคาเปียเล็งปืนใส่หัวจากด้านหลัง ส่วนลูกน้องของคาเปียอีกคนหนึ่งก็ได้เล็งปืนใส่มาคัตและซิดทำให้คาเปียสั่งให้มาคัตและซิดส่งปืนให้กับมันซะ แต่ในตอนนั้นเองทหารของอเมริกาที่อยู่ชายแดนก็ได้ประกาศว่าให้ทุกคนอย่าขยับบริเวณรอบๆของพวกคุณ ตอนนี้มันมีระเบิดเต็มไปหมด ซึ่งในตอนนั้นเองก็ได้มีกิ้งก่าตัวหนึ่งได้เดินเข้าไปเหยียบกับระเบิด ไมค์จึงได้นึกขึ้นได้และบอกให้ซิดโยนปืนให้พวกมันเลย ซิดได้เห็นว่าบริเวณเท้าของลูกน้องคาเปียมันมีทุ่นระเบิดอยู่ เธอได้โยนปืนใส่ทุ่นระเบิด และสามารถสังหารลูกน้องคนนี้ลงไปได้ ส่วนมาคัตก็ใช้โอกาสนี้กลิ้งไปหยิบปืนและยิงเข้าไปแสกหน้าคาเปียจนสามารถช่วยชีวิตไมค์ได้ และเมื่อเรื่องทุกอย่างจบลงไมค์และซิดก็ได้รีบเข้าไปจูบกัน พวกเขาสามารถช่วยชีวิตซิดออกมาได้ ในท้ายที่สุดมาคัตก็ต้องยอมให้ทั้งสองคนนั้นคบกัน แต่ระหว่างที่พวกเขาคบกัน มาคัตก็ได้พูดแซะทั้งสองคนอยู่ตลอด จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Bad Boy ภาคที่ 2 ในฝั่งของคะแนนนะครับ IMDb ให้เรื่องนี้ไปที่ 6.6 คะแนน ส่วนในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ 23%คนดูให้ไปที่ 78%ครับ และสุดท้ายหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณทุกคนมากๆเลย สวัสดีครับ